โอ้ไก่แดงไก่ขาวมาต้อนรับครับ วันนี้ก็วันที่1วันที่27ครับ สิงหาคม2565ครับ ก็วันขึ้น1ค่ำเดือน10ครับ วันนี้ก็มาทำบุญที่วัดป่าข้างไฟครับ วัดหลวงปู่เต่าครับ โอ้ไก่ขาวก็มาต้อนรับแล้วครับ หลวงปู่ก็อยู่องค์เดียวรูปเดียวครับ ก็มีแต่เสียงนกแหละครับ ยังไม่มีคนเข้ามาเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ครับ ฝนตกมา 2-3 วันแล้วครับที่นี่ครับ ไก่ขาวก็อายุเท่าไหร่ดี8-9 ปีแล้ว10 ปีแล้วครับเนี่ย ตั้งแต่ปี54ครับ55ครับเนี่ย10 ปีแล้วครับ โอ้ขันต้อนรับแล้วครับ
นี่ต้นฟางใจเร็วขนาด มีอยู่42ต้น
ลอยงามเลยเพิ่น เป็ดพันธุ์ปักกิ่งนี่กับเป็ดเทศ สวยงามเลย เป็ด4 ตัวนี่มันจะเป็นอย่างน้อยนี่นะ เป็ดก็เป็ด884บ่ สีขาว2 ตัว82 84ก็มี82 84ครับ เอาบักดำบักแดงเอาครับเอาข้าวมาให้หมาครับนี่ หมานักรบเวียดนามก็เอา หิวหลายหน่อยเนาะ เอา ครับโอ้ขาบกลับเลยพัดนะ ก็มาจากวัดหลวงปู่เต่าครับ เนี่ยเอาข้าวมาให้หมานักรบเวียดนามครับ ข้าวก้นบาทครับเดี๋ยว <laughs> โอ้หิวขนาดไว้ลูกพี่ไปใส่น้อดินะ ไป อยู่นะมันต้องเงือกหัวกันไดนี่ขันเงือก อยู่ใส่น้อหาอยู่ดิ โอ้อากาศดีครับ ลมลื่นครับ วันนี้ก็ มีแสงแดดครับฝนตกมา 3-4 วันครับ มรสุมเข้าทางลาวครับ โอ้ยไปใส่มาหันซอกหาอยู่
ไปป่ามาอาจารย์ไปหายามบ่วงยามอะไรมาเนี่ยแล้วครับ
ไปยำบ่วงยามยางเอ้ยคอยมาแล้ววัดตะวันหลวงปู่เต่านะ
ยามบ่วง ยามบ่วงเบิ่งนก บ่วงนกเบิ่งหนูไปนั่นละครับ
หลวงปู่เต่าเพิ่นก็ บอกเลขอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเอาต้นดวงได้โชคเดี๋ยวเบิ่งดูเป็นเลขหยังไงไพ่
เออ โอ้
เจ้านี่มีโชคแล้วลองเบิ่งดูอ่านให้ฟังดู
โอ้ ครับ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  หลวงปู่เพิ่นให้โชคมา
โอ้
โอ้396 246 462 96
เอา จะมักตัวใดไพ่
อ้าว มัน62แล้วผมหมัก มา62
62วะ
ครับครับ
96ข่อยมัก 96บ่เด้ 396เลข3 ตัวนะ
เออสามเออ เออ 396เออ
มันเขียนมาให้นะปู่เต่านะ
เออสวยอยู่ 396สวยอยู่เลย
ก็บอกแวะพี่พานักรบนิรนามครับก็ผ่านมาทางพอดีทางผ่านพอดี
ครับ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  อืม
มันความเชื่อส่วนบุคคลครับ
อืม มัน246 462 96เออ
เพราะมันหลายตัวเลยไอ้มันดู
เออเออเดี๋ยวจ้ะ
โอ้ยจะเป็นอย่างแนวนี่นะ
อืม ไม่เป็นไรแล้วอาจารย์เอาแต่โชคแต่ดวงคือว่าล่ะ
<laughs> แล้วจะโชคแต่ดวงครับเป็นแนวทางครับ
เออ เออเออ
ก็มาแวะนักรบนิรนามครับ
เออ อ่า
ไปใส่ก็พยายามบ่วง
อ่าครับครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอาจารย์นะ
โอ้ยยามบ่วงห่างหนู
เออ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 อ่า
ว่าได้ว่านั่นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
แล่นบ่ติดโอ้ยว่าได้อย่างเนาะ
ครับครับ ว่าได้ยัง
ไม่เจอวันจี้ไป
เพราะว่า เรา
ยามบ่วงยามแล้วครับ
พอเป็นวันศีลวัน
วันศีลนะเห็นบ่เข้าวันศีล
อืมอืม ครับครับ เอาอาจารย์เอาไว้ซะ อ่า อืม
<laughs> บ่มีอย่างน้อยจอยผ้าเนาะ
เออครับครับครับ
เอาคอยมาเด้อบักแดงมันเต้นคุบอยู่นั่นสุดยอดเลย
โอ้ฝนตกตลอดอาจารย์เอออากาศก็เย็นดี เออบ่มีหยังเกิดขึ้น
โอ้ยมันตกซึมมันตกอันนี้นะ
มีแต่ความสุขสบายมีแต่ความสุขเออ
ตกหึ่มก็ภาษาลาวตกหึ่มตกเขาเอิ้นตกหึ่มมันบ่ลาว
เออมีแต่ความสุขความเจริญอืม
ครับ
อืม อาสาธุเออ
ฝนตกกับสาธุพี่ผ้า
มีแต่ความสุขความเจริญ
เจ้าฝันหยังก่อนเลข 375บ่
โอ้ ครับ
โอ้มันมีเลข 3 ตัวนะฮะ
ฝันว่าเด็กน้อยมาบอก ฝันว่าเด็กน้อยเขาย่างตามถนน
จะปูเต้าก็มี3เนี่ย3หลักร้อยเด้ 396แล้วบอก
เออเออ เออ เด็กน้อยเขาย่างเขาแล่นหยอกกันในหนทางเขาว่า 37
มันก็ โอ้ยสัมภเวสีกุมารทองเจ้าหลว
อ่า เออ 357เขาว่าโอ้
ง
คือเว้าต่างแท้น้อว่าซั่นสิแม่นเลขแม่นเบอร์บ่ <laughs> เออ
นักรบนิรนามครับฐานผีวังเปาครับอยู่คนเดียวครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าโชคดีโชคดี เอาเท่านั้นเลยจ้ะ